ใครจะมาเกาหลีรีบเซฟคลิปนี้ไว้เลย
กับ BAILOR CLINIC ย่านซินซา
วันนี้เบลมาทำสวยที่นี่
เพราะช่วงเนี้ยกินเยอะทั้งแก้มทั้งเหนียงออกหมดเลย
ที่นี่คุณหมอจัดการให้แบบเลิศๆจบๆเข้ามาภายในคลินิกยังก็อยู่ในคาเฟ่เขามียันเครื่องทำกาแฟอะแล้วนี่พี่พนักงานก็ทำกาแฟให้เราระหว่างรอคิวคุณหมอก็คือนั่งดื่มเพลินๆเลยบริการดีสุดๆตั้งแต่เดินก้าวเข้ามา
เข้า เฟ่ แล้ว ระหว่าง บริ
คลินิกสะอาดกว้างขวางมาถึงคือไม่ผิดหวังอะทีนี้พี่พนักงานก็พาไปที่ห้องฉันเพิ่งเคยเห็นคลินิกมีที่ล้างหน้าอยู่ข้างในห้องทำหัตถการเลยอะไม่รู้ที่อื่นมีแบบนี้ไหมแต่
มา ฉัน ที่
so wow มากอุปกรณ์ล้างหน้าต่างๆ
อุป
คือมีให้ครบเซตมาเราก็มา
มา
cleansing หน้ากันเลย วันนี้เราจะทำเป็น InMode และฉีด V-Fit จะ
ก็
feel หน้าเรียวกระชับกรอบหน้าอะไรแบบนี้
มา
เริ่มขึ้นเขียงแล้ว เรามาเริ่มกันที่ InMode เอฟ เอ็กซ์ ไม่เจ็บเลยค่ะทุกคน เห็นผลไวมากชอบหัตถการนี้ แล้วก็ตามมาด้วยฉีด V-Fit กันต่อเลยเส้นทางแห่งความสวยใครอยากสวยต้องอดทน
เส้น
ไม่เจ็บมากหมดกันหมดกันแล้วแกดูความเลิศของที่นี่
แล้ว
มีไดสันให้ใช้ทุกชิ้นนะคะ ต้องสวยก่อนกลับค่ะทุกคนตรงนี้ก็สามารถมาใช้ได้หมดเลยคลินิกนี้เดินทางง่ายมาก
ตรง คลินิก
นั่งรถไฟมาลงชินซาประตูห้าเดินตรงมานิดเดียวก็เห็นตึกขึ้นไปได้เลยชั้นรอบนี้เรานั่งบัสมาจากสนามบินต่อเดียวถึงเลยหลังทำมาได้อาทิตย์หนึ่งคือชอบหน้าตัวเองมากเห็นกรอบหน้าชัดขึ้นสุดๆอะปกติไม่กล้าถ่ายมุมนี้เพราะเห็นเหนียงชัดมาก
เดิน สี่ หลัง คือ
แต่ตอนนี้คือมั่นใจแล้ว
แต่
ใครอยากสวยก็ต้องมาที่นี่เลย อย่าลืมบอกว่ามาจากมาเบลนะ